สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมตลอดปี 2567 สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมปี 2567 นี้ ตามดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศี ดาวราหูโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ได้ชื่อว่าเป็นดาวราหูค้นทรัพย์ ตามตำรากล่าวไว้ว่าให้โทษร้ายนักด้านการเงินสำหรับดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ดาวราหูก็มีทั้งด้านดีและด้านร้าย ถ้าให้คุณก็ให้คุณอนันต์แต่ถ้าให้โทษก็ให้โทษอย่างมหันต์ ดาวราหูเป็นดาวที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวมัวเมา ดาวอบายมุขดาวนักเลงสำหรับด้านร้ายของดาวราหูค้นทรัพย์คือการค้นทรัพย์ของเราไปให้ผู้อื่นแต่ด้านดีก็คือการค้นทรัพย์ผู้อื่นมาให้เรา ดังนั้นถ้ามีเงินทองก็รีบนำไปลงทุนหารายได้ด้านอื่นเสียอย่าเก็บไว้กับตัวมากนักแกล้งทำเป็นคนไม่มีเงินดาวราหูก็จะค้นทรัพย์มาให้แต่การที่ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ทรัพย์ที่ได้มามักจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก้อนโตอย่างคาดไม่ถึงสามารถจะพลิกชะตาชีวิตให้ร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน แต่ถ้าเราทำตัวปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจ เที่ยวเตร่บันเทิงเริงรมสัมมเรเทเมา ใจใหญ่ใจปั้มเล่นการพนันใช้เงินมือเติบด้านร้ายก็จะตกแก่เราครับ ดังนั้นจึงอย่าปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจได้ก็จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก และระยะนี้ดาวราหูยังเป็นดาวศูนยพาหะซึ่งให้คุณด้านการเงินอีกทั้งดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนแห่งการเงินก็มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและยังเป็นอุดมเกณฑ์ดังนั้นจึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะให้คุณอนันต์แก่เจ้าชะตา ชาวลัคนาราศีกุมอย่าได้วิตกกังวลครับวางใจได้ ดาวราหูอยู่ในทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาแน่ๆ ตลอดปีนี้ทั้งปีทำตัวให้ดีรับรองไม่ผิดหวัง อาจจะร่ำรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ครับ สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดปีนี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมมีแนวโน้มที่ดีแก่ดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากการติดต่อเจรจาจากสังคมหมู่มาก การลงทุนด้านธุรกิจการเงินถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องและร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างมาก ระยะ4 เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เงินสะพัดและมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของการซื้อมาขายไปบ้านที่ดินยานพาหนะ และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากรายได้พิเศษที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกุมช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมช่วงวันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินย้ายราศีโคจรสถิตภพพันธุเป็นดาวปทุมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุ ระยะนี้ด้านการเงินยังอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่องมาจากต้นปีและช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะร่วมมือและสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดีระยะนี้ธุรกิจด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการหาเงิน ด้านการเงินอาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีการลงทุนด้านธุรกิจการเงินช่วงกลางปีนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวัง สรุปด้านการเงินช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงครับที่ด้านการเงินยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องจากช่วงกลางปี โชคลาภด้านการเงินมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอๆคู่ครองคนรักบุตรบริวารญาติพ่อแม่พี่น้องจะนำโชคใหญ่ด้านการเงินมาให้ อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศและอาจโชคดีได้เงินก้อนใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรมด้านธุรกิจการเงินจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดปีนี้ทั้งปีด้านการเงินจะดีอย่างมากๆถ้าปฏิบัติตนให้ดีอย่าให้อิทธิพลของดาวราหูมาครอบงำจิตใจในด้านร้ายได้ เช่นการเที่ยวเตร่บันเทิงเริงรมใช้จ่ายเงินอย่างฟุ้งเฟ้อใจใหญ่ถ้าปฏิบัติตนให้ดีปีนี้ด้านการเงินจะดีอย่างมากๆครับสรุปด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอังคารหลังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ระยะนี้ด้านการงานถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีคู่ครองคนรักจะร่วมมือกันทำงานหรือช่วยกันปรึกษาด้านการงาน สร้างผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างมาก ระยะนี้อาจมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ระยะหลังวันที่ 15 มีนาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้านการงานส่วนใหญ่มักใช้ความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา อีกทั้งการทำงานด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการเป็นนายทุนด้านการเงินทำงานเกี่ยวกับด้านการค้าขายทุกชนิดจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่ 1 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 มิถุนายน ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ระยะนี้ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับด้านการหมุนเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองการค้าขายและอาชีพการงานต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงเจ้าชะตามักมองเห็นลู่ทางด้านการงานได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆช่วงหลังวันที่2 มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่เสมอๆจะได้ทำงานและร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้อง และร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคน และประสบผลสำเร็จด้านผลงานเป็นที่นิยมชมชอบของสังคมและผู้คนทั่วไป อีกทั้งช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพพันธุ ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐาน ผู้ประกอบการค้าขายจะมีกิจการเป็นของตนเองด้านธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปุตตะ ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านการงานโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่น และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง หลังวันที่ 19 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ สภาวะด้านการงานช่วงนี้ชะลอตัวลงธุรกิจงานส่วนตัวอาจจะประสบภาวะฝืดเคืองอยู่บ้างเกิดจากการหมุนเงินไม่ทันระยะนี้จะลงทุนทำธุรกิจด้านใด ควรชะลอยับยั้งและรอจังหวะไปก่อนเพราะยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงอะไรในระยะนี้สถานการณ์เรื่องการงานช่วงนี้ถึงจะไม่ค่อยดีนักแต่ก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการเงินที่เป็นดาวปทุมเกณฑ์และดาวอังคารดาวแห่งการงานยังตรีโกณกับดาวพุธและดาวศุกร์ที่ภพสุภะ ทำให้ด้านการงานทรงตัวอยู่ได้ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการงานช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอาทิตย์ ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 15 มกราคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคระยะนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่สำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ครับถึงจะโชคดีได้พบรักแต่ก็เป็นความรักที่มีเจ้าของหรืออาจจะเป็นม่ายลูกติดดังนั้นอย่าเพิ่งใส่ใจกับเรื่องความรักมากนักอยู่เป็นโสดไปก่อนจะดีกว่าครับ สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากด้านความรักมักจะโชคดีอยู่เสมอๆและจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น หลังวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับคนโสดจะโชคดีด้านความรักจะได้พบรักที่เป็นความรักแท้ถึงจะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวาง เป็นความรักที่ค่อนข้างจะแปลกพูดได้ว่าเหมือนหนูตกถังข้าวสารเพราะคนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีฐานะแตกต่างกันเป็นอย่างมากถ้าได้แต่งงานจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและความเจริญรุ่งเรือง สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความกระชับความสัมพันธ์กับคนรักมากยิ่งขึ้น หากก่อนหน้านี้มีเรื่องผิดใจเกิดขึ้นก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับการคลี่คลายในเร็ววัน และจะกลับมาคืนดีกันใหม่ การดำเนินชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วสถานการณ์ด้านความรักในช่วงนี้ค่อนข้างจะผ่อนคลายและดำเนินชีวิตรักอย่างปกติเรื่องที่เคยผิดใจกันมีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายในเร็ววันครับสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้สำหรับคนโสด ดาวแห่งความรักพอมีเกณฑ์ที่ดีอยู่บ้าง ระยะนี้จะได้พบรักที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด จะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกัน หรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่เห็นกันอยู่ทุกวัน และไม่เคยคิดคาดฝันว่าจะได้รักกันมาก่อน หรือเป็นคนที่เพื่อนฝูงมิตรสหายแนะนำให้ได้รู้จัก พบเจอโดยบังเอิญระหว่างการทำธุรกิจด้านการงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักก็ยังดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ถึงจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้าง ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยตามปกติชีวิตประจำวัน วันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรัก ช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับ จะได้พบความรักที่มั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน คนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเป็นหลักเป็นฐาน และอาชีพการงานดี เป็นคนที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือหามาให้ แต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐาน อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ญาติพ่อแม่พี่น้องจะชื่นชมและให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านความรักเป็นอย่างดี ระยะวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม ช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา อาจจะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับ สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะพึ่งพาอาศัยได้ และปฏิบัติตนต่อบุพการีเป็นอย่างดี ระยะวันที่ 2 สิงหาคมไปจนตลอดเดือนสิงหาคม สำหรับคนโสด ดาวแห่งความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะได้พบรักแท้คู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อน แต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐานสมบัติมั่นคงถาวร และจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ชีวิตรักจะมีความสุขสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมาก เพราะจะได้ร่วมกับคู่ครองคนรักทำมาหากิน สร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมาก ทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขกับผลประโยชน์ที่ได้รับ ชีวิตรักและครอบครัวจะราบรื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านความรักช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับคนโสดระยะวันที่ 21 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีจะได้พบรักแท้ที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด ถึงแม้จะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางหรือรังเกียจใดๆทั้งสิ้น ถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะอุดมด้วยโภคทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองและตำแหน่งหน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านคู่ครองความรักความสัมพันธ์จะมีมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องราวครั้งก่อนที่เคยบาดหมางจะยุติลง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ด้านความรักมีความสุขอย่างมากๆและดำเนินชีวิตรักอย่างสดใสหวานชื่นไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักระยะปลายปีช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ และเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคาร ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ช่วงต้นปีระยะวันที่1มกราคมถึงวันที่5กุมภาพันธ์ โชคลาภด้านการเงินและด้านการงานจะมีอยู่อย่างไม่ขาด มิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะนำโชคลาภทั้งด้านการเงินและด้านการงานมาให้ ระยะนี้จะลงทุนธุรกิจด้านใดก็มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอๆ หลังวันที่5กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่15มีนาคม ช่วงนี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศ การลงทุนในต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกลจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งโชคด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ โดยญาติพ่อแม่พี่น้องนำโชคลาภมาให้ หลังวันที่15มีนาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนช่วงนี้จะมีโชคด้านการงานจากการที่มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูง อีกทั้งจะมีโชคได้พบมิตรสหายที่ดีส่งผลให้เกิดโชคลาภจากการติดต่อเจรจาคบหาสมาคม และจะมีโชคจากการเดินทางระยะใกล้ๆในด้านธุรกิจการงาน โชคจากการลงทุนการเสี่ยงโชคด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างบ่อยครั้ง ตลอดต้นปีนี้โชคลาภด้านการเงินจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมภ์ระยะต้นปีช่วงเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภย้ายราศียกเข้าสู่ราศีพฤษภ สถิตภพพันธุเป็นดาวปทุมเกณฑ์ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินและด้านการงานและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศและมักจะมีโชคอยู่เสมอๆอีกทั้งจะมีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบการซื้อมาขายไปหรือการจัดสรรที่ดินและจะมีโชคในด้านทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องอาคารร้านค้าวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านทรัพย์สินเงินทองระยะนี้อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม วันที่ 13 กรกฎาคมไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและโชคจากธุรกิจการงานด้านต่างประเทศอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ยังไม่คาดคิด สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมภ์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สภาวะด้านโชคลาภช่วงนี้ยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง โชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่ตลอดอีกทั้งศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านต่างๆก็ยังส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอๆส่งผลดีทำให้ด้านการงานที่ชะลอตัวลงทรงตัวอยู่ได้และอยู่ในทิศทางที่ดีไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมภ์ช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ